คำเตือน คลิปที่กำลังรับชมในขณะนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้ทำเพื่อเชิงพาณิชย์หรือแสวงผลกำไรใดๆทั้งสิ้น และในช่วงของคลิปอาจจะมีคำหยาบหลุดออกมาบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
Rise up your flag.
สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผม GrammarVI ก็กลับมาอีกครั้งกับรายการ AVA Weapon Delivery นั่นเอง ซึ่งเราก็มาอยู่กับปืน Cash Shop นะครับผม ที่มีชื่อว่า M14 Battleship นั่นเองเฮ้ยผมที่ว่าทำไมผมถึงเรียกว่า Cash Shop นะครับ เพราะว่าผมซื้อมาจากห้าง Cash Shop จริงๆนะครับ ซึ่งเราสามารถมาลองซื้อได้ในราคาแค่ 5 Cash เท่านั้นนะครับผม เรียกได้ว่าเติม 250 แลกได้เลย แต่ว่าเราจะสามารถแลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม มันจะมีบอกว่า one time only เท่านั้นนะครับผม เขามีหลายอย่างเลย อันนี้เป็นคลาสชัดเจนครับ เรามาลองดู stat กันบ้างดีกว่า ว่าปืนนี้เป็นยังไงนะครับ M14 Battleship นะครับผม ความแรง 51 ระยะ 70 นะครับผม ความแม่นยำ 95 ความแม่นยำในการเดินยิง 52 Recoil Control 62.9 Auto Fire 8.7 นะครับ กระสุนเนี่ย จุดสังเกตละปกติ M14 ที่เราคุ้นเคยอย่าง EBR หรือ DMR เนี่ยจะ 20 นัดใช่ไหมครับ แต่นี่มีกระสุนถึง 25 นัดนั่นเอง <coughs> แล้วความคล่องตัว 91 นะครับผม เมื่อเทียบ stat กับ M14 DMR เนี่ยถือได้ว่าแตกต่างมากเลยนะครับผม ทั้งความแรงระยะหรือแม้แต่ความแม่นยำเนี่ย แตกต่างกันมาก และเรื่องของกระสุนด้วย อ่ะฮะ และ เนื่องจากว่า M14 DMR เนี่ยเป็นปืนที่ในเซิร์ฟ GARENA ไม่ค่อยได้รับความนิยมกันสักเท่าไหร่นะครับผม ส่วนใหญ่จะนิยมปืนAK-12 มากกว่านะครับ อย่างได้ว่า stat เนี่ยค่อนข้าง ใกล้เคียงกันนะครับผม แตกต่างกันในเรื่องของระยะซะมากกว่าสำหรับ AK-12 นะครับ แต่ว่าตอนที่ผมยิงใช้มาเนี่ย เรียกได้ว่า ปืนนี้ M14 Battleship เนี่ยเป็นปืนที่ใช้ง่ายที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลย ซึ่งเป็น Battle Rifle ที่เข้าขั้น OP หรือ Overpower มากเลยนะครับ ก็จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาทดสอบปืนกันเลยเนาะ เอาละครับ เราก็มาอยู่ในส่วนของการทดสอบปืน M14 Battleship นั่นเองนะครับผม โดยเราจะมาอยู่ในด่านของ Desert Storm หรือที่ทุกคนคุ้นเคยกับด่านที่มีชื่อว่า D-Dust จาก Counter Strike นั่นเอง โอเค เรามาทดสอบปืนจากระยะ 5 เมตร 10 เมตร และ 15 เมตรกันดีกว่า เราจาก Full Auto 5 เมตรก่อนเลย ปืนสะบัดนะครับผม เวลา Full Auto Burst ครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ magazine upgrade แต่อย่างใดนะครับผม ก็คือปืนนี้จะเด่นกว่าในเรื่องของกระสุนที่มีมากถึง 25 นัดนะครับผม เท่ากับปืน SA58 Para เลย มา tap กันบ้างนะครับ เห็นได้ว่าการ tap เนี่ยกระสุนเกาะกลุ่มมากเลยนะครับ โอเค อันนี้มาลองนั่งยิงกันบ้าง Full auto 5 เมตร โอเค burst หากสังเกตเห็นตัวกล้อง EOTech เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีตัวเลข 14 อยู่นะครับผม ซึ่งหมายถึง Mark 14 นั่นเอง โอเคลอง 5 เมตรกันบ้าง เอ้ย ขอไปครับ 10 เมตร 10 เมตร โอเค พอดูสภาพก็รู้แล้วแหละว่ามันดีขนาดไหน โอเค burst ครับ ต่อมา 15 เมตรดีกว่า ลืมเลย 10 เมตรนั่งยิง ตามนั้นแหละครับ แรงดีนี่สะบัดมากนะครับผม ถ้ากด full auto แต่ว่าการ burst กับ tap ในกระสุนนี่จะใกล้เคียงกันมากเลยนะครับผม ในรูปของ pattern แต่ว่า กรณีเรากด tap เนี่ยจะสะบัดกว่านะครับผม นะครับ เปรียบเทียบกันระหว่าง burst และ tap เรื่องเล็งยิงก็ ไม่ชัวร์แฮะว่าควรจะเล็งยิงหรือไม่ เดี๋ยวลองดู ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ วิธีการคุมปืนนะครับ ก็พยายามกดคลิกย้ำๆและกดเมาส์ลงด้วยนะครับผม <coughs> ขอไปครับ โอเค เห็นว่าผมกดเมาส์ลงเนี่ย กระสุนนี่แทบไม่ได้ไปไหนกันเลยครับผมกระจุกอยู่จุดเดียวหมดเลยนะครับ และ 10 เมตรครับ ถามว่ายิง burst ได้ไหม พอได้นะ เรามาลองดูการทะลุทะลวงกันดีกว่า เราจะไปจุดนี้นะครับผม ซึ่งเป็นจุดมิดนั่นเอง อยู่ฝั่ง CT นะครับผม ซึ่งเป็นจุดเกิดของ ARF ในเกมนี้ เนี่ยครับผม ประตูเนี่ยแหละครับ ว้าวทะลุได้ครับผม เรามาลองดูคอนกรีตกันบ้างดีกว่า หนาไปหนาไปไม่ได้ จุดนี้จุดนี้ก็หนาไป อ่ะลองกล่องนี้ก็ได้ กล่องนี้แล้วกัน ไม่ได้ครับ เป็นปืนที่มีน้ำหนักมากนะครับผม ทำให้การเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างช้า โอ้กระตุกอีก มันกระตุกตอนนี้ แต่ว่าการนั่งยิงก็ก่อกลุ่ม มากเลยครับผมปืนนี้จะเรียกได้ว่าค่อนข้างเข้าขั้นขี้โกงแล้วอะปืนนี้ ทำให้ปืนนี้เนี่ยนิ่งกว่า M ขออภัยครับ AK12 เยอะเลย นิ่งกว่ามาก ในเรื่องการเดินยิงก็ถือว่าใช้ได้ครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรละ ต่อไปจะเป็น gameplay ของ M14 Battleship แล้วนะครับผม ขอบคุณที่ รับชมกันนะครับผม สามารถกดไลค์ Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ AVA และการรีวิวของผมได้ครับ สวัสดีครับ
Outstanding. I need help! I need cover. Reload!
Changing magazines. I got one. I got one. I got been hit. Reload. Changing magazine. Reload. Enemy down.
Man down!
Got one! Enemy down! One of our men's been hit. Thank you. Man down.
Operation success. Return to main base. Your efforts are commended. Good job.